สวัสดีค่ะ ผู้กรรมการทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงนิรัชพรมารยานะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องเจ้าขาค่ะ นามสกุลเด็กหญิงนิรัชพรนะคะ ปีเกิด 2559 ค่ะ เรียนปีนะคะ 2 21 มิถุนายนค่ะ เรียนอนุบาลบ้านสานฝันนะคะ หนูดีใจมากที่ได้มาสมัครอัสสัมชัญคอนแวนต์ค่ะ หนูชอบที่โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์มาก เพราะว่ามันทำให้หนูสนุกและมีความรู้อีกด้วยค่ะ